ศูนย์วัฒนธรรม นี่กับหอศิลป์นี่ไงหอ
เปลี่ยนไปเยอะมากจำไม่ได้แล้ว อ๋อ
นักศึกษาคุณยาย
นี่หอศิลป์หรือเปล่า นี่ไงหอศิลป์
มีซุ่มเอาเนาะซุ่มเดี๋ยวย้ายเปิดกระจกแน่ถ่ายไม่ได้ไหม
ใช่ล่ะ
<laughs>
สวรรค์ลงมาแต่งดังสวรรค์ลงมาแต่งดังสวรรค์ลงมาแต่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 งสายตะวันไปสายตะวันพันมาทำให้ฝัน
เอาแล้วทำไมไม่ให้ข้าวต้มมัด เอากระบาดตีใส่เหรอ
เออผู้ลงไปให้เขาไป
ไม่กล้าไม่กล้าเกิน
ทำไมไม่กล้า วันนี้เราอยู่ที่มขอนแก่นนะจ๊ะ มาส่งหลานเขาเรียนค่ะ มีซุ่มรับน้องอยู่ซุ่มหนึ่ง จบไปจากปีละโบข่อยเด่นก็อยากนับเลย จนหลานสาวได้มาเรียนแล้ว ของฝากรุ่นพี่ข้าวต้มมัด มีอยู่ซุ้มเดียวเอาไปเลย เอาไปให้เลย นี่ค่ะ เอาให้พี่เลย เอาให้พี่เขาเลย
สวัสดีเพื่อนใหม่ทุกคนเข้ามาในมอนะคะ
<laughs>
คุณคะ น้องเอาบุก อะไรกัน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ไว้เดี๋ยวพี่ไปส่งพี่ไปส่งพี่ไปส่ง อยู่คณะอะไรเหรอคะ มนุษยศาสตร์ใช่ไหมอันนี้ หอ17โอ้หอเป็นพักหญิงเนาะมันถูกใช่ไหมอยู่กับรูเมทใช่ไหมลูก เออเลิศเลิศเลิศเข้าหอวันนี้เลยใช่ไหมนี่ นะ มนุษยศาสตร์สาขาอะไร ภาษาไทยนะคะอุ้ยเลิศเลิศเลิศภาษาไทยนี่เขาดีนะ จริงนะครับพี่สาวพี่ก็อยู่ พี่เรียนอยู่ KKU ค่ะ ไม่บอกไม่บอกว่าอยู่คณะ KKU โอเคค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เขาเล่นกับพ่อว่านี่ล่ะ
อ๋อตรงนี้มันเป็นวงเวียนแล้ว
เออวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวาเลยมันจะไปทางคอมเพล็กซ์นั่นแหละนะคอมเพล็กซ์
อันนี้วงเวียนวิทยาเหรอไม่ใช่ อ๋อวงเวียนหน้ามอเหรอ อ๋อไม่ใช่โอ้ปวดยัง
หนูก็ขี่มานี่ก็วงเวียนเวียนวงอยู่นี่แหละ
แล้วมันกับหอพัก
อยู่นี่แหละติ ออกไปเอาไม้
หอพักเขาอยู่ไสนี่
อ๋อนี่เหรอคอมเพล็กซ์อยู่ซ้ายมือใช่ไหม
เออน่ะตรงไปกับคอมเพล็กซ์น่ะ
โอเค
ตรงไปคอมเพล็กซ์ลงชายแล้วก็คอมเพล็กซ์ตรงไป
ลงชายผู้หญิงเข้าได้ไหม
ลงเขาได้เหมือนมันเป็นซื้อซื้อจ้า อันนี้สนามใหญ่ โอ้ปูนั่นย่างดี
ลา50 ปีอ่ะ
นี่เขาสิมานี่เขา
สนามกีฬา
อ๋อใช่
สิมารับน้องอยู่นี่แหละเออเขาสิมารับน้องอยู่นี่โอ๊ยถ่ายก็บ่เห็นหยัง
ประถมนิเทศตรงนี้ที่เขาเจ้า นี่พานใบ
นี่ไงนี่ไงซุ้มหนึ่ง
พานใบสี
เอาซุ่มหนึ่ง
เราเข้าเลี้ยวเข้าคอมเพล็กซ์ใช่ไหม
นี่ไอคนที่เรียนค่ะเอกเดียวกันก็ละ
โอ้เขาบ่แบ่งมาพี่เนาะปู่
ไอคนที่ใส่เสื้อลายๆ
ตรงไปเลย อันนี้สิไปส่งหอก่อนบ่
แม่น
หออยู่ไสใหม่ไปตรงไปทางคอมเพล็กซ์
อยู่หลังคอมเพล็กซ์
อยู่หลังคอมเพล็กซ์
มื้อนี้อึดอยาก
วีรับน้อง
อ่าดีโต
<laughs> กว้างไงนะยาย
นี่แหละคอมเพล็ก
ฮะ
ใส่
นี่คอมเพล็ก
นี่คอมเพล็กซ์จ้า
นี่บ่ อืม
ออกมาแต่ดึง
นั่นนั่นเด้ธนาคารกรุงไทยก็มีน่ะ
อืม
โอ้
กรุงศรี
ธนาคารก็อยู่กับนี่เลย
มีตั้งหลายธนาคาร
ไม่เฮ็ดดีบ่ปู่
เออจั่งมาเฮ็ด หอที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
17 ค่ะ
เจ็ด
17เลี้ยวขวาไป
หอพักหญิงที่สองคือว่าจั่งซั้น
โอ้นี่กับบ้านพักคือกันตินี่
วันนี้วันวี
เนี่ย
เออ
ใช่ไหม
โอ้
มีหอพักหมด
ก็ดีแต่ผู้เขาได้มาอยู่ติดนี่
ที่จอดมอไซค์เดี๋ยวอ้อนี่
แม่น
แต่แถวนั้นมองทำไม
มาจอดนี่เพียงปู่
จอดนี่
เอาจะไปจอดในห้องนี้
อ๋อจอดหอเจ้าของอะไรตัวสิมาจอดหยังนี่
อ๋อเจ้าของมีอยู่เนาะ
17อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เขาคือจอดหลายแต่ซั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพ่อเลี้ยวเข้าไปตรงซอยนี้นี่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 หอนี่
อันนี้หอ 13 อันนี้หอ 13 เลี้ยวซ้าย
หอซ้ายมือนี่
นี่พี่อยู่หอนี่น้อง
อ้าวนี่หอหนึ่งเหรอ
หอหนึ่งเนี่ยเออ
งั้นก็ถัดไปอีกจากหอหนึ่งจ้ะ
ไหนหนูอยู่17มันอยู่รั้วใด
ขวามือนี่แหละขวามือน่าจะทัดไปจากไอโอ
ขวามือขวามือ
ตอนนี้อยู่หอนี่เจ้า
เออข้อยพักอยู่หอนี้หอหนึ่ง
มันยังบ่ทันได้สุดโทรมอยู่ตัวนี้
หอหนึ่งหอแรก
คนโคตรเยอะเลย
อันนี้14
โอ้หัวเลย
ขวามือนี่แหละหอนี้แหละ
ขวามือติ
หัวมือ
เออหอนี้แหละหอนี้แหละ
ขวาไปอีกพุ่นเพิ่นเด้อแม่นบ่
นี่ไหม ไม่มันไม่มีที่จอดแล้วที
เอาเราก็เอาดากเข้าไปได้ นี่
เอารถเข้าไปเลย
แม่นเอารถเข้าไปเลย เอาดากเข้าไปก็ได้นี่แม่น
นี่เลย17 อ่ะ
ใช่
นั่นล่ะ 17
เอาเฮามามื้อนั้นเฮามามื้อนั้นที่หอที่เท่าใดหั่นปู่
อันนี้แหละเจ็ด
ใช่เหรอ
มันเข้าทางนั้นก็ได้ เข้าทางนี้ก็ได้ แต่เขาสิเปิดให้เข้าทางนี้คันแบบเริ่มใหม่อะ มีรถมีของมีหยังมา แต่คันปกติเขาบ่ปิดบ่เปิดประตูนี้เดะ เขาจะให้เขาเปิดประตูพู้นนำยามพู้น เพราะว่าประตูนี้บ่มียาม
อ๋อก็ว่าอยู่คือบ่มีย่างเหรอ
ตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ย
ได้
ค่อยเข้าทางพู้นเด้นาง ทางพู้นมียามทางเดียวเท่านั้น
มันนั่นได้ยัง
ลงไปจ้า
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วจ้า
ลงไปยืดเส้นยืดสายจ้า
ถึงแล้วหอหญิงที่17โอ้ข้อยก็จำบ่ได้พี่น้องข้อยอยู่หอนั้นตอนนั้นอยู่หอนั้น ตอนนั้นข้อยอยู่หอหนึ่งนู้นที่อยู่ข้างหน้าเลยน่ะ อันนี้หอ17มันก็อยู่รั้วเดียวกันแหละ
สาวหรือเปล่าไม่สี่ชั้นอะ ไปแล้วหนูต้อง
รุ่นพี่มารับแล้ว มันปรับปรุงใหม่ตัวนี้เนาะ โอ้ก็จบโดนแล้วเนาะเออข้อยก็จำบ่ค่อยได้แล้วล่ะ บ่อยากสิว่าเจ้าของเฒ่าเลย จนกว่าที่มาส่งหลานนี่ล่ะจนแบบโอ้โฮ เฮ้ยมันเฮ็ดดีแท้ว่ะ มีปรับปรุงอันนี้พร้อม มีหม้องนั่งพร้อม อุ๊เจ้า พอแต่ข้อยจบออกไปมันปรับปรุงดีทุกอย่างเลย สนามกีฬากลางก็เฮ็ดใหม่หมด คือดีแท้ ร่มรื่นมากเลยอะหม้องที่นั่งอ่านหนังสือยามก่อนที่สอบเต็มเลย สุดยอด นั่นร้านข้าวร้านประจำอยู่ใต้หอนั่น โอ้ดีมากเลยอะ นี่มันเป็นจั่งซี้หอ17หอเก่าข้อยหอหนึ่งก็สิโทรมๆแหน่แต่มันก็ดีคือกันน่ะนู่นน่ะ สองเตียงห้องละสองเตียงห้องละสองคน ห้องนี้รู้สึกว่า สี่คนหรือเท่าใดหรือสามหรือต้องไปขึ้นไปเบิ่งก่อนลืมแล้วคือกัน อ๋อค่ะ ขึ้นไปเบิ่งห้อง309บ่แม่นบ่ โอ้โฮอยู่ชั้นสามเลยเหรอเป็นตาขี้คร้านย่างแท้ หอสี่ชั้น Welcome
อยู่หลังแก่ที่กู
309
ห้องนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูว่าสิเบิร์ด
เปิดดูซิ ห้องจักคน มีน้ำให้กินพร้อม เอาขวดมากรอกน้ำบ่พวกเจ้า นี่ห้องน้ำหอในจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน
ของเธอ
ห้องน้ำหอในห้องอาบน้ำหนึ่งสองห้อง สามสี่ห้าหกหกห้อง โอ้มันหลายอยู่บ่ใด นี่ห้องอาบน้ำหมดเลย มีซิงค์มีหยัง มันดีหอในอะมันดีอยู่พี่น้อง หอข้อยก็ดีคือกันล่ะ
เนี่ยโม่ของมาแล้ว
เข้าไปเบิ่งห้องก่อน นอนจักคนนางสองบ่
เนี่ยสอง
อันนี้ทำไมเราแกเป็นไหนมึง
ขึ้นให้ที่จะเรื่องไหน
เอ้า
อ๋อมันขึ้นไม่ได้ มันเพดานแข็ง
ถ้าเรามีตัวเดียวอ้อ มันไม่ได้หรอก
เออก็มาอีกตัวหนึ่งเอามาตั้งเอาไปร่มใหญ่ตั้งอะ พัดลมใหญ่สูงสูง
นี่ตั้งพี่
อ๋อลาวก็มีส่ำนี้ล่ะ
โอ๊ย
ห้อยผ้าส่ำนี้ล่ะลาว
อันนี้มันยังนี่ มันยังนี่บ่
หึ
มันยังนี่
พี่เด้พี่เด้
ลาวห้อยผ้ามันห้อยนำกันกับห้องนั้น
อ๋อเขาขันเหรอ มันไม่ได้หรอกชมพู่
เอาอันนี้ อันนี้ห้องน้ำจริง
เออห้องนั้น
มันนิดเดียว
อันนี้ห้องนี่
ไม่แล้วเราก็ไม่ได้ด้วยเพราะ
แม่น
เราก็ไม่ได้
เรา
โอ้โหไหนมานั่นเขา อันนี้ห้องนั่น
เออจ้ะซัก
มันก็แขวนได้อยู่สิแขวนจั่งใดแต่ซักแต่ละชุดอ้อเยาะแอ้แยะนี่บ่มีหยังหลายดอก
3 มื้อ 4 มื้อซักเที่ย
นี่เด้อันนึง
เออ
เปลี่ยนกันซัก
อันนี้มันหยังกัน
อันนี้ตู้เสื้อผ้า
คือเสียขาเขาสิใส่
คนน้องกูเบิ่ง
อันนี้ของผู้รู้บ่นี่ รูมเมตมาแล้วบ่
พวกเขาเดี๋ยวจะผ่ามาแล้ว
อ๋อเนี่ยของรูมเมตอะ
พอมานำ
เอาของเขาคือน้อยแท้
ผักปูเถอะ
มีพัดลมตัวเดียวเด้อจ้า ต้องซื้อพัดลมมาใหม่อีก
ผ้าห่ม
เตียงคือเป็นจั่งซี้วะ
มันร้อนนี่เนี่ย
แล้วค่อยจัดการกันพี่น้อง โรงชาย โรงอาหารชายพี่น้อง คิดฮอดแรง มข.เนี่ย เปลี่ยนไปคักเลย อันนี้ช็อปอิหยังก็บ่รู้นี่ พู้นน่ะ เปลี่ยนไปคักเลยเด้อสิบอกให้ ว้าว สุดยอดเลย เขาเฮ็ดใหม่หมดเลยมีสองชั้น ดีบักคัก ไสร้านตำบักหุ่งเราบัดนี้ มีฮอดเซเว่นพี่น้อง พวกเจ้า เดี๋ยวไปหาร้านตำบักหุ่งก่อน โอ้ สะอาดสะอ้านดูดีมาก กล้วยปิ้งก็มี คอมเพล็กซ์จ้า แตกต่างจาก10กว่าปีที่แล้วมากเลย มีร้านหลากหลายมาก ก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแหละเนาะพี่น้อง มีไหมจ๊ะ ไสจ๊ะ บ่มี มันบ่มีดอกเซเว่นหยังสิมาเปิดอยู่ชั้นสอง เซเว่นอยู่ไส ไส อยู่ไสเซเว่นน่ะ บ่มี หมดแล้วทางนั้นบ่มี บ่แม่นหลงกับโรงชายบ่ ไอ้มันมีจักมีสามชั้นเด้หรือมันอยู่ชั้นที่สาม โอ้ยเนาะเนาะ เซเว่นสิมีจั่งใด ไสเซเว่น เนี่ย อ๋อมันอยู่ชั้นอื่นตั่วน่ะ มันอยู่ชั้นหนึ่ง เหลือพัดลม พี่น้อง บางคนเพิ่นว่า เขามายากยากว่าแต่ผู้ปกครองของนักศึกษาบางคนยากกว่าทางไปนาแต่แม่นแล้วเนาะมันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะมข.ไปบ๊ายบาย ตั้งใจเรียน กว้างใหญ่มากเลย มันถนนหลายสายในมอกลับแล้วพี่น้อง ส่งส่ำนี้ล่ะ ตั้งใจเรียนเอา ให้มันจบเถอะแล้วเนาะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะจ๊ะ